Trip to Thailand. ด้วยสถานการณ์โควิด การเยี่ยมบ้านครั้งนี้ก็จะวนๆอยู่ชลบุรีบ้านเรานี่แหละ มาฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่ง
175นี่มา10 โลอะ
ชมบ้านตามวิถีชีวิตชาวเรือ สวัสดีค่ะ วันนี้มีโอกาสกลับมาเยี่ยม เมืองไทย ก็เลยพาครอบครัวมาเที่ยวที่สัตหีบมาทานอาหารที่ร้าน เมกาฮับบะที่ บางเสร่ อาหารอร่อยมากเลย แล้วก็วิวสวยด้วย เดี๋ยวจะเอาวิวไปให้ดูว่าสวยขนาดไหน
เหลืองเสีย
ใช้ส้อมจิ้มไปตรงกลางนี่
อ๋อ
เอาหน้าไปใส่
สอนอะไรนะ
ไม่ให้พ่อมึงนะ
นี่ใหม่ดูใบกินพิซซ่าหน่อยดิ แม่ ต้องทำเหมือนในทีวีด้วยนะบีบมะนาวใส่ลงไป
Spill the sauce.
นั่นแน่นั่นแน่
มีหอยกี่ตัวแล้วเลย
5 ตัว ให้เขาดูอย่างนี้
เอาจานลอง
เออเนี่ย
นี่ชอบกินหอยนี่หอยลม
แกะยัง แกะแล้วนะ คือใจเย็น
อร่อย
โพสต์ให้ ยิ้ม หลาย ข้างน้องก็อิงมาถ่ายข้างเนี้ยริม หนึ่งเออ
เดี๋ยว
แต่หอยอันนี้หวานนะ
เยอะไปอ่ะ
ไม่ต้องใช้ช้อนไหลเลย นั่นแหละ
คนนี้หลานสาว
ค่ะ
ว่าชัดเลย
ตอนนี้เด็กๆนี่โดดแล้วน่ะ
อืมใช่
ไม่มีชุดมาเปลี่ยน
ไม่ใช่นาจอมเทียน บ้านอำเภอ
Jomtien.
อันนี้บ้านอำเภอพามาดูทะเลที่บ้านอำเภอ สวยมากที่นี่
Another beautiful day in paradise.
อืม ได้แล้ว สวยสวยเดี๋ยวพาดูสวยไหม
Swing.
เด็กๆอยู่ข้างหลัง
Round and round we go.
โยกเหมือนเรือเลยสัตว์
<laughs>
เด็กๆก็มาถ่ายรูปกัน
Wow. She know how to pose that.
เดินอยู่ในทะเล
What do you think?
We walk on the beach.
Should we lay down in the sand? Meet the sand angel?
สวัสดีค่ะ
Good morning.
ดาวอาน
วันนี้พามากินอาหารเช้า มากินกาแฟที่บางพระเรือห้วยท่าไทรเพราะว่าที่นี่อากาศดีมากเลย ต้นไม้สวยๆ แปลกๆ เยอะ เขาจะมีห้วยท่าไทรอยู่ข้างๆ ตรงนี้ กาแฟอร่อย แล้วก็มีเค้กอร่อยด้วย บรรยากาศดีๆ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆ ว่าบรรยากาศจะดีขนาดไหน แต่ตอนนี้กินกาแฟก่อน
Cut. A lot more. I should have got the cocoa bit.
We can drink together.
Yeah, it is really bad. Got more sugar.
Yeah, still not cold yet. คือหน้าตาเป็นไง
Inside.
อืม
Try dessert.
อือฮึ
Ah, I'm all of heaven.
แม่ หนูหายไปไหน
เออ ป้ายอ่ะ ป้ายขายไปไม่ค่าขาย
Good.
รถนักเรียน
เมื่อหนังท้องตึง หนังตาก็เริ่มหย่อน วันนี้คงต้องกลับบ้านก่อน พรุ่งนี้ค่อยมาหาลุยแถวๆบ้านกันต่อ